ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและผู้ที่สนใจในพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาในตอนของการแบ่งปันพระเครื่อง EP 2 สำหรับวันนี้ผมได้นำพระเครื่องนะครับ ทั้งหมด7รายการนะครับนำมาแบ่งปันให้ผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับ พระเครื่องนะครับที่ผมนำมาก็วันนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่4รายการก็จะมี ปิดตาพิมพ์กลางแขนอ่อนของหลวงพ่อทองสุขนะครับแล้วก็เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ รุ่นพระป่า เพชรบุรีนะครับปี17นะครับของหลวงพ่อทองสุขเหมือนกันนะฮะแล้วก็องค์ที่3เป็น พระปิดตาณหัวเข่า เนื้อตะกั่วนะครับของเจ้าคุณผลวัดหนังปี09นะครับ แล้วก็องค์ที่4ก็จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับออกที่วัดบ้านกล้วยนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ องค์นี้สร้างปี2490นะครับแล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุข อันนี้ก็ถือว่าเป็นยุคต้นนะครับแล้วก็ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขที่ผมผ่าไปแล้ว2ดอกนะครับ ก็นำมาให้ผู้ที่สนใจนะครับได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับรายการแรกนี่จะเป็นพระปิดตา พิมพ์กลางแขนอ่อนนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับท่านปลุกเสกนะครับ ประวัติพระพิมพ์นี้นะครับ ได้มีการค้นพบที่บนเพดานโบสถ์ของวัดสะพานสูงนะครับ พระอุโบสถที่ไปพบ นะครับของปิดตาพิมพ์นี้เนี่ยได้มีการสร้างในปีประมาณปี 2470 ในยุคของหลวงปู่กิ่นเป็นเจ้าอาวาสนะครับ เข้าใจว่าเป็นพระของหลวงปู่กิ่นนะครับท่านเป็นผู้ที่สร้างแล้วก็บรรจุไว้ในบาตรนะครับ นำไปบรรจุ ไว้ข้างบนเพดานโบสถ์นะครับที่ท่านสร้างไว้นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ก็คือหลวงพ่อทองสุขเนี่ยท่านให้ช่างไฟนะครับขึ้นไป ซ่อมไฟที่เพดานพระอุโบสถนะครับแล้วก็ ช่างไฟเนี่ยก็ไปพบพระพิมพ์นี้นะครับอยู่ในบาตรพระนะฮะ ก็นำลงมาให้หลวงพ่อทองสุขท่านปลุกเสกให้นะครับ หลวงพ่อทองสุขท่านปลุกเสกแล้วก็ท่านก็ได้แจกจ่ายให้กับผู้ที่สนใจในขณะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพระพิมพ์นี้เนี่ย <coughs> ก็จะเป็นพระที่หลวงพ่อทองสุขท่านไม่ได้สร้างนะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระในยุคของหลวงปู่กิ่นนะครับ ส่วนในวงการที่เล่นหากันนะครับก็จะเล่นหากันเป็น พระปิดตาพิมพ์กลางแขนอ่อน ของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ เนื่องจากท่านเป็นผู้ไปพบแล้วก็ <coughs> ได้ทำการปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาเลยนะครับ ก็เปิดราคาที่ราคา 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับถ้าใครสนใจก็ ลองติดตามดูคลิปวิดีโอนะครับที่ ในเรื่องของ พระปิดตาพิมพ์กลางแขนอ่อน ของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ มีรายละเอียด เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับลองไปติดตามดูในคลิปวิดีโอนะครับ ถัดมานะครับ รายการถัดมาจะเป็น เหรียญข้าวหลามตัดของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น พระป่าเพชรบุรีนะครับปลุกเสกปี17นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างในคราวที่หลวงพ่อทองสุขท่าน ไปเยี่ยมบ้านเกิดนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ท่านได้นำพระป่าไปทอดด้วยนะครับ ที่วัดหนองว่านะครับพระวัดเป็นวัด บ้านเกิดของท่านนะครับที่จังหวัดเพชรบุรี นะฮะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็น ด้านหลังนี่จะเป็นยันนะทรหดนะครับ การจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะจัดสร้างทั้งหมดอยู่2วาระนะครับวาระแรกก็คือนำไปแจก ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับในคราวที่ทอดพระป่านะครับ แล้วก็วาระที่2เนี่ย มาสร้างแจกที่วัดสะพานสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายละเอียดของเหรียญทั้งสองวาระนะครับที่มีการสร้าง แล้วก็มีความแตกต่างกันเนี่ยนะครับ ขอให้ไปดูในคลิปวิดีโอที่ผมนำเสนอ นะครับ ลองดูนะครับ ในรายละเอียดนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่นำมาให้บูชากันเนี่ย จะเป็นเหรียญที่สร้างในวาระแรกนะครับที่นำไปแจกที่เพชรบุรีนะครับ ลักษณะก็ <coughs> ตัวตัดนะครับตัวตัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นตัวตัดตัวเดียวนะครับ เพราะจำนวนการสร้างเนี่ยไม่มากนะครับ จำนวนการสร้างไม่มาก ต้อง รอยตัดนี่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบอื่นก็ไม่ใช่แล้วฮะ เหรียญนี้มานำมาแบ่ง <coughs> ปันบูชากันเนี่ย เปิดราคาที่ 3,500 บาทนะครับ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับสภาพยังโอเคอยู่ฮะสวยอยู่ โอเคครับ รายการถัดมานะครับ รายการถัดมานี่เป็นพระปิดตาณหัวเข่านะครับพิมพ์หน้าหัวเข่า ออกปี09นะครับ ของหลวงปู่ผลวัดหนังนะครับ จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะฮะเขาเรียกเนื้อชินตะกั่ว จะมีลักษณะของคาบประหลอดนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะพระเก่าเก็บนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับไม่โดนเหงื่อเลยนะฮะ ด้านหลังมีจานมือนะครับ จานมือนะครับ จานลักษณะนี้เขาเรียกว่ายัน น่าจะเป็นยันนะทรหดนะครับ จะเห็นพายเงินขึ้นนะครับพายประหลอดหรือเรียกว่าพายเงินก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ พระปิตาของเจ้าคุณผลนะครับ พิมพ์หน้าหัวเข่า องค์นี้ผมเปิดราคา 1,100 บาทนะครับ ปกติเขาขายกันก็ตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ เป็นพระเก่าเก็บครับอันนี้ถือว่าสวยนะครับสภาพสวยมาก ครับผมใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ รายการถัดมานะครับ องค์นี้นะครับเรียกว่า รูปหล่อ ออกที่ วัดบ้านกล้วยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกที่วัดบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ องค์นี้เนี่ยมีลักษณะของ ยาขัดนะครับยาขัดแดงๆนะครับยังมีอยู่นะฮะ เห็นยาขัดแดงๆเนี่ยรอบๆองค์ นะครับ ของเก๊มีเยอะนะครับให้ระวังด้วยนะครับพระรุ่นนี้นี่ของเก๊เยอะเยอะนะครับเยอะมากนะครับ ขอให้จดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับ แล้วก็ลักษณะที่สำคัญนี่ก็ นะครับลักษณะมีป้ายคำว่าหลวงพ่อเดิมนะครับป้ายหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นลักษณะของการ หล่อ และนำมาปิดนะครับ หล่อและนำมาแปะครับ นะครับหล่อและนำมาแปะ นะครับ ใต้ฐานก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ จะมีลักษณะของการแต่งตะไบอยู่นะฮะ จะเห็นว่า โลหะเนี่ย โลหะจะมีการ แยกตัวชัดเจนเห็นไหมครับ เพราะว่าไม่ได้หล่อทีเดียวนะครับ หล่อคนละครั้งแล้วก็นำมาแปะนะฮะ นะครับเห็นไหมครับลักษณะคล้ายๆเป็นแผ่นป้ายนำมา แปะทีหลังนะฮะ หลังจากหล่อพระแล้วเสร็จนะครับ องค์นี้ถือว่าเดิมๆนะครับเป็นพระเดิมๆนะครับเป็นพระเดิมๆเลยนะครับ เรียกว่าไม่ผ่านการใช้แล้วกันนะฮะ องค์นี้เปิดราคาที่ 11,000 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ รายการถัดมานะครับ ครับรายการถัดมานะครับเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดดอกนี้เป็นตะกรุด ของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับ ขนาดความยาว4นิ้วนะครับ ขนาดความยาว4นิ้ว ดอกนี้เนี่ยถือเป็นประมาณยุคต้นถึงกลางของท่านนะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงประมาณยุคต้นถึงกลางของท่านคืออยู่ในช่วง ระหว่างปีประมาณปีพ.ศ. 2500 นะครับ ลงมาถึงประมาณปี 2510 นะครับ ครับเรามาดูกันชัดๆนะครับขยายดูชัดๆหน่อยนะฮะ เป็นตะกรุดขึ้น5เสานะครับม้วนอยู่ประมาณสัก5รอบได้นะฮะ อันนี้ก็มีความเก่าชัดเจนนะครับ ม้วนอยู่ประมาณ5รอบแล้วก็มีการตัดสอบ มุมทั้ง4ด้านนะครับ ลักษณะของแผ่นทองแดงเนี่ยจะบางนะครับไม่หนานะฮะ ถ้าหนาเนี่ยส่วนใหญ่จะเก๊นะครับ ขอให้ระวังด้วย นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทองสุขปัจจุบันมีการเก๊ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะมากเลยนะฮะ เพราะว่า ตะกรุดของท่านเนี่ยเป็นตะกรุดกลางเก่ากลางใหม่นะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอออกมาเนี่ยนะครับก็มีการผ่าตะกรุดให้ดูนะฮะ อยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับใครสนใจไปติดต่อ ไปติดตามดูได้นะครับ ในรายการวิดีโอของผมนะครับ ดอกนี้นะครับผมเปิดราคาที่ 15,000 บาทนะครับ รับประกันความแท้นะครับ รับประกันความแท้ 100% นะครับ ใครสงสัยต้องการจะผ่าอันนี้ผมไม่ว่านะครับหลังจากซื้อไปแล้วเนี่ย ถ้าต้องการผ่านะครับ ถ้าหากว่าตะกรุดดอกนี้นะครับผ่าออกมาแล้วนะครับ ไม่มียันหนึ่งนะครับ ยันไตรสรณคมนะครับหรือ ยัน Sorojmongkol หรือ ยันตีนิสิงเหนะครับ 1 ใน 3 ยันนี้นะครับถ้าไม่มีนะครับเอามาคืนได้เลยครับ นะครับ รับประกันถ้าไม่มีเนี่ย ถ้าเป็นตะกรุดเก๊นำมาคืนได้ ผมคืนเงินให้ 100% ครับไม่มีการหักแม้แต่บาทเดียวนะครับ เหล่านี้แท้ดูง่ายครับ แล้วก็มีนำเสนอมานะครับที่ผมได้เคยผ่ามาแล้วเนี่ยนะครับ ผมได้เคยผ่าตะกรุด หลวงพ่อทองสุขนะครับผ่ามาแล้วเนี่ย นำให้ชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตนำรูปมาให้ดูนะ ครับ รูปนี้จะเป็นรูปที่ยังไม่ได้ผ่านะครับ ใน ตอนที่ยังไม่ได้ผ่านะครับก่อนผ่านะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตะกรุดจะมีลักษณะ แบบนี้นะฮะ ลักษณะจะประมาณนี้นะครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตะกรุดดอกนี้ยาว4 นิ้วนะครับที่นำมาผ่าเนี่ย ก็จะได้ตะกรุดลักษณะนี้นะครับ นะครับผม ตะกรุดดอกเมื่อกี้นะครับที่ผมนำมาผ่าเนี่ย ด้านในนะครับด้านในจะจานด้วยยันโสรสมหามงคลนะครับ เป็นยันโสรสมหามงคลแล้วก็ด้านนอกจะจานด้วย ยันไตรสรณคมนะครับ ลายมือจานเนี่ยเนื่องจากแผ่นทองแดงบางมากนะครับ ลายมือจานก็จะจานทะลุกันนะ จานด้านหนึ่งก็ทะลุมาด้านนอกนะครับ จานอีกด้านก็ทะลุมาอีกด้านหนึ่ง นะครับ ตะกรุดดอกนี้ดูง่ายครับแท้ครับ เมื่อกี้นะครับลักษณะภายนอกเนี่ยดูง่ายแท้ แล้วก็ลักษณะลายมือยันเนี่ยชัดเจนนะครับ ลายมือจานเป็นของหลวงพ่อทองสุขนะครับ แผ่นนี้ไม่แพงครับปกติเนี่ยถ้ายังไม่ผ่าเนี่ยผมก็ขายอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ ผมขายอยู่ขอโทษครับ ขายอยู่ที่ 15,000 นะครับ เมื่อผ่ามาแล้วนะครับ ผมขายอยู่ที่เปิดราคาไว้แล้วกันนะฮะ 3,000 นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ ถ้าแบบนี้นี่ไม่ต้องไปลุ้นนะครับแท้แน่นอนนะ แท้ 1,000,000%นะครับไม่ใช่ 100% นะถึง 1,000,000%นะครับ จานยันชัดเจนนะใครอยากรู้ว่าลายมือหลวงพ่อทองสุขเป็นอย่างไรนะฮะ พลาดไม่ได้นะครับ ถ้าหากอยากดูรายละเอียดการผ่านะครับขอให้เข้าไปดูในคลิปวิดีโอ การผ่าตะกรุดหลวงพ่อทองสุขนะครับ ตอนที่3นะครับ ดอกนี้อยู่ในตอนที่3ขอให้เข้าไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ ถัดมานะครับ ถัดมาอีกดอกหนึ่งนะครับที่ได้นำมาผ่ากันนะครับ ครับสำหรับอีกดอกหนึ่งก็จะเป็นก่อนผ่านะครับตะกรุดมีลักษณะแบบนี้นะครับ ความยาว 5.2 นิ้วนะครับ เป็นตะกรุดเนื้อทองแดงครับ ลักษณะเป็นตะกรุดที่ พอกผงจุ่มรักนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นลายเชือกสักเท่าไหร่นะฮะ ตะกรุดดอกนี้เนี่ยหลังจากผ่ามาแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะ เป็นแผ่นทองแดงลักษณะนี้นะครับ เป็นแผ่นทองแดงลักษณะนี้ก็คือด้านนอกไม่มีการจานอักขระใดๆนะฮะ ด้านในเนี่ยด้านในจะมีการจาน ยันมหาโสรสมงคลนะครับด้านในจะเป็นยันมหาโสรสมงคลนะครับ ลักษณะของยันมหาโสรสมงคลเนี่ยก็มีความชัดเจนอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะฮะ ตะกรุดจะมีลักษณะการตัดสอบ ที่มุมทั้ง4ด้านนะฮะชัดเจนนะครับ แล้วก็ที่ ด้านในเนี่ยจะเป็นยันมหาโสรสมงคลนะครับเป็นยันตารางนะครับ แล้วก็ที่ มุมนะครับมุม นะครับมุมของตารางยันเนี่ย จะมีการจานนะ มะอาอุนะครับ จานยันมะอาอุนะครับ แล้วก็ช่องแรกนะครับจะขึ้นต้นด้วยเลข16นะฮะ16ไทยนะครับ จะเห็นเลข16ชัดเจนนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวเลขเรียงกันนะครับ จะเป็นเลข เรียงกันไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะล้อมรอบด้วย พยัญนะครับ ตัวอักขระยันต์2แถวนะครับ ถ้าล้อมแถวเดียวเนี่ยจะเรียกว่ายันโสรสมงคลนะครับ ถ้าล้อม2แถวลักษณะนี้เนี่ยจะเรียกว่ามหาโสรสมงคลนะครับ จะเห็นว่าตามช่องต่างๆเนี่ยท่านจะจานเป็นตัวเลขไทยทั้งหมดนะฮะ ตะกรุดดอกนี้ท่านจารลักษณะจารด้วยลายมือค่อนข้างจะ ลายมือบรรจงนะครับลายมือสวยนะครับ แผ่นแรกเมื่อกี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือหวัด นะครับลายมือหวัดแต่ว่าแผ่นนี้จะเป็นลักษณะของลายมือบรรจงนะ จะลายมือค่อนข้างจะ พิถีพิถันนะครับ ลายมือพิถีพิถัน ในการจารพอสมควรนะครับ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้ในคลิปวิดีโอตอน การผ่าตะกรุดหลวงพ่อทองสุขตอนที่ 4 นะครับ จะมีรายละเอียดของการผ่าให้ดูนะครับ ชัดเจนนะครับ เข้าไปติดตามดูได้นะครับ แผ่นนี้ก็เปิดราคาเท่ากับแผ่นแรกเมื่อกี้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ เปิดไว้ที่ 3,000 บาทนะครับ ตะกรุดดอกนี้ถ้ายังไม่ผ่าก็ ผมก็ขายอยู่ 15,000 บาทนะครับ พอผ่าแล้วเนี่ยก็ถือเป็น ผ่าให้ดูกันเป็นวิทยาทานนะครับ ก็ใครต้องการบูชาตะกรุดแท้ๆนะครับของท่านนะครับ สามารถนำไปบูชาได้โดยสนิทใจเนี่ย ก็ขอแนะนำนะ ครับขอแนะนำ ตะกรุดที่ผ่าไปแล้วนะครับ อันนี้แท้ 1,000,000% นะ แท้ชัดเจนครับ ไม่ต้องไปนั่งลุ้นนะครับไม่ต้องไปนั่งลุ้นตะกรุดที่ยังไม่ได้ผ่านะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบอันนี้ผมนำมาเสนอให้ดูเพราะว่า ก็อยากให้คนที่สนใจนำไปบูชานะครับ ครับ สำหรับ วันนี้ก็ คงครบนะครับตามที่ นำมาเสนอในวันนี้ทั้งหมด7รายการนะครับใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะฮะ ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่สนใจติดตามนะครับ วันนี้ก็ ขอสวัสดีเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ